ศรีนิน มงกุฎทองเอาแล้วครับเริ่มแล้วครับมีเตะขวาเพชรศรีนินแย่เพชรศรีนินต่อยหมัดหนักแล้ว เอา
ก็อยากจะให้เสียนุสรณ์อัดฉีดผมบ้างนะวันที่10อะช่วยผมหน่อย ผมก็จัดเหมือนครูชัยนี่แหละ ถ้าตังให้น้อยแต่หน้าใหญ่ครับอยากจัดใหญ่ โอ้โหดูครับมงกุฎทองโอ้ออกแข้งขวาโดนหมัดของเพชรลดา ขออภัยครับเพชรศรีนินครับ โอ้สายการแว่นไม่ใช่ยอมใครง่ายๆครับของเสียดิด จากปาก ปาน โอ้โห เพชรศรีนิน สาวหล่อครับสาวหล่อ แม่ ทางด้านน้ำเงินนี่สาวงามนะครับแดงนี่สาวหล่อ ไม่ได้กลัวครับเล็กก็จริง เพราะอยู่ค่ายดีมีสกุลค่ายโกสายการแว่น
น้ำเงินเนี่ยชนะ เพชรนิชามาโอ้ที่เมืองหม้อวันนั้นจำหน้าได้แล้ว เก๋า กระดูกรุ่นพี่มุมแดงรุ่นน้องนะครับแต่ถ้าเปรียบตรงนี้ว่าสาวหล่อ สาวหล่อกับสาวสวยมาเจอกัน
หมดยกแรกครับ
ยกที่สองครับ สาวหล่อ กับสาวงามครับอาวุธมวยพอๆกันนะบอกว่าคู่นี้ ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับบอกว่า สวยสังหารทางโกสายการบ้านนี้มีนักมวยสวยเยอะนะครับ เมื่อคืนนี้ก็จุดทิศ ไปชนะเพชรน้ำหนึ่ง ดูครับว่าความแข็งแกร่งของเพชรศรีนินเป็นมวยเข่าขวางหน้าได้ จะเป็นยังไงครับ พิกัดนี้42 กิโลกรัมนะครับเนี่ยน้ำหนักตัว ไม่หนักนะครับเนี่ย42มาทั่วภาคเหนือเหมือนกันครับเพชรศรีนิน มงกุฎทองแย่แข้งขวา พยายามจะทีบ เตะขวาเป็นหนึ่งนี้ครับดังเพชรทีเดียวครับ เอาหนักคือถนัดขวาเป็นส่วนใหญ่เพชรศรีนินจะคว้าคอเข่าได้หรือไม่เป็นมวยเข่านะครับ สไตล์ของครูชัยเพชรอุสรนี่เข่าทุกตัว ยึดเข้าหา เตะ ยังไม่ถึงครับเตะใกล้ๆน้อง ลูกถีบขวาเป็นหนึ่งนี้ครับเพชรศรีนิน เพชรศรีนิน โอ้โหมีแข้งขวาหนักเหมือนกัน เตะขวาเบาๆครับมงกุฎทอง หมดยกนะครับหมดยก ว่า3 ยก 5 ยกทุกคู่แล้วแต่อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นนับไม่นับคู่นี้ทำได้ทำกันนะเต้นไม่มี เดินหาเพชรศรีนิล มงกุฎทองเอาแล้วครับเริ่มแล้วครับมีเตะขวาเพชรศรีนิลแย่เพชรศรีนิลต่อยหมัดหนักแล้วเพชรศรีนิลเนี่ย เอามงกุฎทองเก็บต่อยครับแลกกันแล้วครับชุลมุนกันอยู่ที่มุมขาวกรรมการธนพงษ์เรืองสุขบอกหยุดแยกออกมา เดินแล้วครับ ไม่มีคำว่าเกียร์ถอยครับค่ายเพชรอนุสรณ์เดินบุก ทำมวยแข็งแกร่งครับมา โอ้โหมงกุฎทอง เอา โดนเต็มคางเนี่ยโอ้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 ยเมา โดนจริงๆครับ ไปมา สู้ต่อไป โอ้ ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วครับโอเคโอเคให้สนาม
จบครับ รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
เราไม่ต้องหาคู่ชกที่เหมาะสมนะครับแถวอุตรดิตถ์สุโขทัย
เดี๋ยวไปดูที่10เซียนบุญไปดูที่10ต่อยกับต้นอ้อสอเต่าเหล็ก แบบมีเดิมพันด้วยนะ เพราะว่าไปชนะเขามาที่บ้านเขาพิโลกเขาตามมาล่าถึงอุตรดิตถ์ วันที่10ครับไปดูกัน ที่อำเภอลับแลครับ หมดแล้วครับมวยหญิง ตอนนี้ชายล้วนๆเลยครับ
บริมบึงคู่10นะครับนี่นะครับบริมบึงคู่10ตอนนี้คู่ที่5นะฮะคู่ที่5นะครับจบไปแล้ว
คู่นี้เรามาดูครับระหว่าง จังหวัดแพร่บเด่นชัยกับ